สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วอร์มก็จะมาทำ Makeup Tutorial Everyday Spring Makeup ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคที่ไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ประหยัดเวลา แล้วก็ เป็นลุคที่ออกแนวเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ ก็เหมาะสำหรับ ในช่วงฤดู spring summer นี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่ม tutorial กันดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะ อย่างแรกเราก็มาเริ่มลงรองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นที่วอมจะใช้เนี่ยก็คือ Loreal True Match Foundation ค่ะ วอมก็จะใช้กับ Real Technique Buffing Brush นะคะ แล้วก็วอมก็จะลงรองพื้นให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ต่อมานะคะ วอมก็จะมาปกปิดรอยใต้ตาดำด้วยคอนซีลเลอร์จาก ZA นั่นเองนะคะ วอมก็จะเอามาไฮไลท์จมูก แล้วก็ปกปิดรอยแดงระหว่างปีกจมูก แล้วก็ไฮไลท์ตรงคางด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วอมก็จะใช้แปรง blend คอนซีลเลอร์ให้เข้ากันค่ะ คราวนี้นะคะ วอมก็จะมา contour หน้าด้วย bronzer เนื้อครีมตัวนี้นะคะ วอมก็จะเอามาลงตรงข้างแก้มนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณไหล่ผมค่ะ แล้ววอมก็จะเอามาใช้ contour จมูกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ วอมก็จะ blend ด้วยแปรงที่วอมใช้กับคอนซีลเลอร์เมื่อกี้ค่ะ ที่วอมเลือกใช้ครีมมา contour หน้านะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันจะอยู่ติดทนนาน แล้วก็ทนกับอากาศร้อนมากกว่าเนื้อฝุ่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วอมก็จะมาเขียนคิ้วค่ะ วอมก็จะใช้ที่เขียนคิ้วตัวโปรดของวอมนะคะ จาก Rimmel London แล้ววอมก็จะเขียนคิ้ว ในรูปแบบธรรมดาที่วอมชอบเขียนเป็นประจำค่ะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ วอมก็จะเซตคอนซีลเลอร์ที่วอมลงไปก่อนหน้านี้ด้วยแป้งจาก Prestige นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาแต่งตากันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ วอมก็จะลง base ให้ตาก่อนด้วย base จาก Essence นั่นเองค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ วอมจะใช้ Gorgeous Shadow Palette จาก Beauty Cottage ค่ะ สีแรกที่วอมจะใช้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ shimmery สีมุกนั่นเองค่ะ แล้ววอมก็จะเอามาลงตรงบริเวณตรงกลางเปลือกตานะคะ เน้นตรงกลางโดยเฉพาะค่ะ ต่อมานะคะ วอร์มก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ เพื่อที่จะมาคัดเบ้านั่นเองค่ะ พอเวลาวอร์มคัดเบ้านะคะ วอร์มก็จะคัดเบ้าไปจนถึง ตรงกลางเปลือกตาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้แปรงจาก Real Technique นะคะ เพื่อที่จะ blend อายแชโดว์ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ วอร์มก็ยังใช้อายแชโดว์ สีน้ำตาลตัวเดิมนะคะ แต่คราวนี้วอร์มจะเอามาลงตรงบริเวณครึ่งนอกขอบตาล่างนั่นเองค่ะ กลับไปที่อายแชโดว์ shimmery ตัวเดิมนะคะ ที่เป็นสีมุกนั่นเองนะคะ วอร์มก็จะเอามาลงตรงกลางขอบตาล่างนั่นเองค่ะ พอลงอายแชโดว์กันเสร็จแล้วนะคะ วอร์มก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านั่นเองค่ะ มาสคาร่าที่วอร์มใช้ในคราวนี้นะคะ ก็จะเป็น Maybelline Hyper Curls นะคะ สำหรับ blush on นะคะ วอร์มก็จะใช้ blush on จาก 17 นะคะ ซึ่งอยู่ในสี First Flush นั่นเองนะคะ มันจะเป็นสีชมพูแบบว่า girly มากๆเลยค่ะ สำหรับลิปสติกนะคะ วอร์มก็จะใช้ลิปสติกจาก Bite นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในเฉดที่มีชื่อว่า Fig มันจะเป็นสีแบบว่าสีชมพูหวานมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะแต่งตามกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นลุคที่ วอมคิดว่ามันเป็นลุคที่ง่ายมาก แล้วก็ เป็นลุคที่ประหยัดเวลาดี ถ้าสมมติแบบสาวๆกำลังรีบๆว่าแบบว่าไม่รู้จะแต่งหน้าอะไรดี ก็แต่งลุคนี้เอาละกัน ถ้าใครชอบ makeup tutorial อันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ